อ่ะล่าสุดนะคะ kimsoohyun นะคะยกเลิกกิจกรรมแฟนมิทติ้งที่ไต้หวัน ซึ่งจะมีขึ้นในวันที่ 30 มีนาคมนี้แล้วนะคะ อย่างที่หลายคนทราบดีนะคะว่าก่อนหน้านี้นะคะ ทาง kimsoohyun เนี่ย ก็คือ มีดราม่ามีข่าวฉาวต้องใช้คำนี้แล้วกันนะคะมาอย่างต่อเนื่อง แล้วก็ถูกแฉเรื่อยๆนะคะ เรื่องราวเกี่ยวกับคิมแซรอนหรือว่าเบื้องลึกเบื้องหลังการเสียชีวิตของคิมแซรอนนั่นเอง โดยที่หลังจากที่มีข่าวฉาวนะคะ ก็ทาง kimsoohyun เนี่ยเขาก็มีแฟนมิทติ้งที่จัดขึ้นที่ไต้หวันค่ะ และตอนแรกนะคะ kimsoohyun เนี่ยก็คือ ยืนยันนะคะว่าจะจัดแฟนมิทติ้งนี้ โดยที่แบบไม่มีการยกเลิกแต่อย่างใดอะไรอย่างนี้นะคะ แต่เหมือนกับว่ากระแสตอบรับอาจจะไม่ค่อยดีนะคะ ทุกคนก็คือเหล่าชาวเน็ตหรือว่าทางในโซเชียลเนี่ย หลายๆคนก็มีการ ลงความเห็นนะว่า เอ๊ะ จะมีคนไปหรือเปล่าสำหรับแฟนมีตนี้ นะคะ หรือว่าแบบ อ่ะจะจัดจริงๆหรออะไรอย่างงี้นะคะ ซึ่งล่าสุดทาง kimsoohyun เนี่ยก็มีการถอนตัวนะคะ แล้วก็มีการยกเลิกที่จะจัดแฟนมิทติ้งที่ไต้หวันในวันที่ 30 มีนาคมนี้เป็นที่เรียบร้อยแล้ว นะคะ แล้วก็ได้ข่าวว่าล่าสุด ก็คือมีแฟนเก่าของ kimsoohyun ออกมาพูดถึงคิมแซรอนนะคะล่อนจดหมาย เหมือนจะออกแนวปกป้อง kimsoohyun แล้วก็เหมือนกับจะมาแก้ต่างแก้ตัวให้ kimsoohyun นะคะ เป็นเรื่องเป็นราวเธอ เรื่องนี้น่าจะไม่จบง่าย นะคะสำหรับ kimsoohyun แล้วก็โดนถอนออกจาก brand ambassador ต่างๆ หรือว่าซีรีส์ที่จะเกิดขึ้นใน Disney Plus ด้วยนะคะ เห็นว่าสูญเสียมูลค่าแบบหลายพันล้านเลย ก็ต้องรอติดตามตอนต่อไปนะทุกคนว่าเรื่องนี้จะไปจบที่ตรงไหน เนาะ อ่ะ เหมือนเป็นการทวงความยุติธรรมให้กับคิมแซรอนด้วย แล้วก็รอดูว่าความจริงเนี่ยคืออะไร ว่ากันไปแล้วเพื่อนๆคนรักคิดถึงไงกับเรื่องนี้บ้างเมนต์ให้ดู